ถ้าคุณคิดว่าคุณกำลังจะไปถึงความว่าง แปลว่าคุณกำลังสร้างสิ่งหนึ่งขึ้นมาเพื่อจะหนีจากอีกสิ่งหนึ่ง และนั่นยังไม่พ้น หนึ่ง. ความว่างที่คุณรู้จักยังเป็นวัตถุ คนจำนวนมากหลุดจากตัวตนแล้วไปยึดความว่าง รู้สึกโปร่ง โล่ง เบา แต่ลองดูให้ดีครับ ใครเป็นคนรู้ว่าว่าง ถ้ามีคนรู้ ความว่างนั้นก็ไม่ว่างจริง ในทางประสาทวิทยา สมองเพียงแค่ลดสัญญาณรบกวนลง แล้วคุณก็หลงเรียกสภาวะนั้นว่า สุญญตา สอง. สุญญตาที่ยังถูกจำได้คือของปลอม ถ้าความว่างยังถูกจำได้ว่าเมื่อกี้ว่างดีจัง แปลว่ามันยังเป็นบางอย่าง ความจริงไม่ทิ้งร่องรอย ไม่ทิ้งความทรงจำ และไม่ทิ้งผู้กลับมาเล่า สาม. อัตตาขั้นสุดท้ายคือ ฉันผู้ไม่เป็นอะไร ถ้าตอนนี้มีแต่เสียงแต่ไม่มีผู้ฟัง มีแต่ภาพแต่ไม่มีผู้ดู อย่าเรียกมันว่าว่าง เพราะคำว่าว่างก็ไม่อยู่ตรงนี้ มันไม่มีคุณเลยไม่มีอะไรต้องอธิบาย สี่. ชีวิตยังเดิน ร่างกายยังหายใจ แต่ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง แพทย์เรียกมันว่าระบบอัตโนมัติ ธรรมะเรียกมันว่าอนัตตาโดยไม่เหลือเศษ ไม่ใช่คุณว่าง แต่ไม่เคยมีคุณอยู่ตั้งแต่แรก ห้า. ดับหมดจะเหลืออะไร ไม่ต้องว่าง ไม่ต้องรู้ ไม่ต้องตื่น เพราะคำพวกนั้นเกิดจากการพยายามอธิบายสิ่งที่ไม่เคยเกิด ไม่มีพุทธะ เพราะไม่มีผู้หลับให้ต้องตื่น ไม่มีผู้รู้ เพราะไม่มีสิ่งใดถูกรู้ ดูตรงนี้ให้ดีครับ ไม่ใช่ด้วยใจ ไม่ใช่ด้วยสมอง แต่ด้วยการไม่เข้าไป ถ้ามีความเงียบ อย่าเรียกมันว่าเงียบ การเรียกคือการแทรกแซง สิ่งที่เรียกว่าการดับ ไม่ใช่การหายไปของอะไร แต่คือการไม่เคยมีอะไรให้หาย ไม่มีใครพ้น ไม่มีใครติด และไม่มีใครมาขอบคุณ วินาทีนี้แม้แต่ความว่างก็ไม่อยู่ให้คุณยึด ไม่มีจบ เพราะไม่เคยเริ่ม